เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ หลังนี้ครับบ้านปรับปรุงรีโนเวทให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยพร้อมอยู่เลย นี่ครับเนื้อที่ 69 ตารางวาครับตัวบ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับของแถมเพียบครับ ก็หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับ หลังนี้ขนาดกำลังพอเหมาะครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆ ตัวคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดไปด้วยนะครับ กดสักกดก็ยังดีนะครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ แต่ก็โปร่งโล่งสบายไม่อึดอัดนะครับ การเดินทางสะดวกไม่เปี่ยวไม่ล้างถนนดีเลยนะครับสะอาดสะอ้านครับ แถมมุ้งลวดเหล็กดัดให้ด้วยนะครับ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับในตัวบ้าน นะครับพิกัดอยู่หมู่บ้านนาวีเฮาส์12 ครับ ติดถนนสุขุมวิทตรงข้ามศูนย์ฝึกทหารใหม่ก่อนถึงแยกเจครับสัตหีบ ชลบุรีนะครับ สัตหีบอยู่ชลบุรีนะครับอยู่หมู่บ้านบ้านนาวีเฮาส์12 ครับ และก็ยังฟรีทุกค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ตัวบ้านก็สวยพร้อมอยู่หิ้วกระเป๋าก็อยู่ได้เลย ครับหลังนี้ ก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ สวยสะอาดตาเลยทีเดียวครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากผู้ขายโดยตรงนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม จะนัดดูที่ดูบ้านก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ ทางเราก็เพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ หลังนี้เจ้าของบอกแถมมุ้งลวดเหล็กดัดให้ด้วยครับ ก็ตกแต่งรีโนเวทให้ใหม่พร้อมอยู่ครับ สวยๆเลยทีเดียวครับ ราคา 2,590,000 บาทนะครับ เนื้อที่ 69 ตารางวาครับ พื้นที่กว้างๆ ต่อเติมเพิ่มได้ปลูกพืชผักสวนครัวได้ครับ มีพื้นที่เหลือครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ ไปดูสถานที่จริงกันก่อนครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ